ข่าวด่วนครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำเพจพิกกี้ขยี้ข่าวอึ้งกันเลยทีเดียวนะครับ ล่าสุดโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้นะครับ อุ๋งอิ๋งรัตนาพรเพชรบ้านแพงได้มาลัยคืนเดียว สี่จุดเจ็ด ล้านบาท โอ้ สุดยอดนะครับ นี่คือข้อความของทุกคนที่ทางด้านเพจของพี่กี้นะครับขยี้ข่าวหรืออิกกี้ของเราครับทุกคนได้มีการโพสต์เอาไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานะครับท่ามกลางแฟนคลับครับทุกคนที่ต้องบอกว่าเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามกันเลยทีเดียวครับ เรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเป็นขวัญใจสื่อมวลชนจริงๆนะครับอย่างที่ทราบกันดีครับทุกคนว่าเพจของอิกกี้ขยี้ข่าวหรือเพจของพี่กี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นเพจที่ต้องบอกว่าโอ้โหนะครับไม่ได้เชียร์ใครแบบง่ายๆนะครับทุกคนถ้าไม่รักจริงเออนะครับแฟนเพจเขาก็ได้มีการเชียร์น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรวมถึงผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะครับอุ้มอิ้มข่าวกระแสนะครับทุกคนก็ต้องขอขอบคุณเนาะไปยังพี่กี้ขยี้ข่าวด้วยกันแล้วกันนะครับที่เอ็นดูและก็รักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับซึ่งพี่กี้เนี่ยเขาก็จะมองน้องอิ๋งนะครับเป็นเด็กกตัญญูรู้คุณนะครับแล้วก็เป็นเด็กที่น่ารักนี่นะครับเพจคุณกี้เขาถึงรักและก็เอ็นดูอุ๋งอิ๋งนะครับก็เพิ่งได้โพสต์เอาไว้เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมานี่เลยครับทุกคนอย่างที่บอกว่าเพจพี่กี้เนาะเขาก็จะนำเสนอข่าวที่ต้องบอกว่าโอ้โห สาย dark ต้องบอกแบบนี้เป็นเป็นเป็นแบบว่าเพจข่าวที่สาย dark นะครับสายลุยใครทำผิดเนี่ยพี่กี้ขยี้ข่าวเนี่ยก็จะแบบว่าโอ้โหปราบหมดนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ยินดีด้วยที่พี่กี้นะครับคือยินดีด้วยตอนนี้รู้สึกว่าพี่กี้เนี่ยจะโพสต์ อะไรที่แบบเป็นพลังบวกมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ตั้งแต่มีอุ๋งอิ๋งเข้ามานะครับเป็นขวัญใจของเพจอิกกี้อวอร์ดเนี่ยรู้สึกว่าพี่กี้จะชื่นชอบในตัวน้องมากๆแล้วก็โพสต์ถึงน้องบ่อยมากๆนะครับอย่างวันคายอ้อนะครับบวงสรวงคายอ้อเพจพี่กี้เนี่ยก็ได้มีการมาแชร์นะครับทางด้านรูปของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยสุดยอดมากๆเลยนะครับและอุ้มอิ้มข่าวกระแสครับทุกคนต้องบอกว่าคือพูดไปเมื่อเช้านี้เนาะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยครองพื้นที่สื่อสุดๆเลยนะครับเป็นขวัญใจของสื่อมวลชนจริงๆซึ่งต้องบอกว่าทุกวันนี้เนี่ยสื่อเนี่ยโอ้โหหายากนะที่จะมาทำข่าวศิลปินที่แบบว่าทำบุญทำความดีอะไรแบบนี้ครับทุกคนซึ่งคนไม่ค่อยเสพแต่ทุกวันนี้นะครับสื่อทำข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทำความดีเป็นว่าเล่นเลยนะครับอุ๋งอิ๋งมาสร้างปรากฏการณ์สื่อจริงๆนะครับและครองพื้นที่สื่อสุดๆเลยครับตลอดระยะเวลาหลังจากปิดวงที่ผ่านมานะครับเรียกได้ว่าสื่อต่างๆเนี่ยก็ทำข่าวตีข่าวกันทั่วฟ้าเมืองไทยกันเลยทีเดียวนะครับนะล่าสุดครับทุกคนนะนอกจากจะมีไทยรัฐแล้วนะครับอมรินทร์แล้ว Workpoint แล้วนะครับหรือแม้สื่อต่างๆอีจันต่างๆครับทุกคนก็ยังมีแหม่มโพธิ์ดำนะครับได้มีการโพสต์ข้อความล่าสุดบอกว่าปังไม่ไหวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงปิดฤดูกาลคืนเดียวได้รับมาลัย สี่จุดเจ็ด ล้านบาทนะครับโอ้โห ทุกคนเรียกได้ว่าปังสุดๆสำหรับลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนี่คือการันตีแล้วนะครับสำหรับการเป็นขวัญใจมหาชนตัวจริงแล้วก็อุ้มอิมขอยกฉายาให้น้องอีกอย่างหนึ่งก็แล้วกันก็คือขวัญใจสื่อมวลชนนะครับเรียกได้ว่าพี่ๆสื่อต่างๆเนี่ยก็คือ รักแล้วก็เอ็นดูน้องนะครับแล้วก็นำเสนอข่าวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับไปในมุมบวกมากๆแม้กระทั่งเพจพิกกี้อ่าอิกกี้ขยี้ข่าวนะครับซึ่งเป็นเพจที่ดราม่าสุดๆนะครับทุกคนแต่หันมาเชียร์นะครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงทุกคนคิดดูสิอุ้มอิมเรียกว่าน้องเนี่ยเป็น ขวัญใจสื่อมวลชนตัวจริงเลยนะครับพูดแล้วน้ำตาจะไหล <laughs> พูดแล้วน้ำตาจะไหลคือดีใจแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ เรารู้สึกว่าเราเชียร์คนไม่ผิดนะครับทุกคนตั้งแต่วันแรกจนถึงปัจจุบันนี้นะครับเราอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็แอบคิดนะครับว่า น้องเนี่ยอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับทุกคนน้องดังระดับประเทศแล้ว น้องมีชื่อเสียงมากๆแล้วการวางตัวน้องจะเป็นยังไงในอนาคตอันนี้เราคิดตั้งแต่น้องเข้ามาปีแรกๆเนาะการวางตัวน้องเนี่ยจะเป็นยังไงในอนาคตแต่ครับทุกคนทุกวันนี้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงวางตัวดีแบบเกินคาดมากๆนะครับทุกคนเกินคาดมากๆเชื่อว่าทุกคนคิดเหมือนอุ้มอิ่มแหละคนที่กำลังดูอุ้มอิ่มข่าวกระแสอยู่ตรงเนี้ยเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยต้องมีแหละคิดเหมือนอุ้มอิ่มว่าอุ๋งอิ๋งดังแล้วจะเปลี่ยนไปไหมนะอุ๋งอิ๋งดังแล้วเนี่ยน้องจะ ยิงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนเนาะซึ่ง ปัจจุบันนี้คือการันตีให้รู้เลยว่าอุ๋งอิ๋งก็คือเป็นยังไงตั้งแต่วันแรกน้องก็ยังเป็นแบบนั้นนะครับแล้วก็เมื่อวานนี้อย่างที่บอกว่า คนลุกทุ่งได้ลงข่าวเอาไว้นะทุกคนในช่วงที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยอุ้มอิ่มไปเจออุ๋งอิ๋งนะครับคนลุกทุ่งก็ได้มีการเขียนข่าวว่าน้องก็คือแบบโอ้โหน่ารักสุดๆวิ่งมาหาอุ้มอิ่มข่าวกระแส แบบ ไม่มีคราบซูเปอร์สตาร์เลยนั่นก็คือน้องทิ้งทิ้งทิ้งความเป็นซูเปอร์สตาร์เอาไว้แล้วก็ให้ใจแฟนคลับสุดๆนะครับนี่คือสิ่งที่ทำให้แฟนคลับ เอฟ ซี เนี่ยหลงรักอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบไม่มีข้อแม้กันเลยจริงๆนะครับรวมถึงสื่อด้วยทุกคนเอาจริงนะยากนะที่สื่อที่สื่อเนี่ย จะเขาเรียกว่าอะไรจะนำเสนอข่าวศิลปินดาราคนหนึ่งในมุมบวกตลอดอะเมื่อก่อนถ้าทุกคนได้เสพสื่อเนาะเอาจริงการที่แบบศิลปินดาราไปทำบุญหรือว่าศิลปินดาราเนี่ยคือแบบ เนี่ยยากที่สื่อจะทำแต่สื่อให้ความสนใจกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในการทำบุญในการที่น้องเนี่ยไปช่วยเหลือสังคมนะครับสื่อตีกันทั่วประเทศนะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือ คนเนี่ยชื่นชอบในไลฟ์สไตล์ของอุ๋งอิ๋งไม่ว่าน้องจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับแฟนคลับก็ตามไปให้กำลังใจอย่างที่บอกว่าไปกดไลค์กดแชร์เถอะครับไม่ว่าข่าวไหนนะครับจะทำข่าวเกี่ยวกับน้องนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยไปร่วมด้วยช่วยกันในการกดไลค์กดแชร์เพราะอะไรเพราะว่าจะทำให้น้องครองพื้นที่สื่อสิ่งที่ตามมานะครับอย่างที่มิ่มบอกเห็นไหมครับทุกคนอย่างที่มิ่มพูดไว้ในทุกๆครั้งนะครับตั้งแต่อุ๋งอิ๋งได้รับขวัญใจมหาชน มีหลายคนถามอุ้มอิ้มว่าได้รับขวัญใจมหาชนแล้วมันจะได้อะไรเหรออุ้มอิ้มอยากรู้เหมือนกันทำไมถึงโปรโมทขนาดนี้ทำไมถึง ช่วยกันขนาดนี้ใช่ไหมครับทุกคนอย่างที่อุ้มอิ้มบอกว่าสิ่งที่ตามมานั่นก็คืองานพรีเซนเตอร์นะครับงานอะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่ทำให้น้องสบายขึ้นโดยที่ไม่ต้องแบบว่าเหนื่อยเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนนั่นคือเป็นการการันตีว่าอุ๋งอิ๋งได้รับรางวัลขวัญใจมหาชนทุกคนร่วมกันโหวตให้กับน้องเห็นไหมครับทุกคนพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยก็เข้าแล้ว เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เข้าแล้วกังนัมคลินิกก็เข้าแล้วกูต้าเน็กซ์ก็เข้าแล้วและอีกหลายๆแบรนด์ที่จ่อคิวรออยู่นะครับทุกคนด้วยความเป็นขวัญใจมหาชนตัวจริงนะครับอันนี้ ทุกคนอุ้มอิมพูดเอาไว้เนี่ยคือเอาจริงอุ้มอิมเป็นคนที่ติดตามดารามาก็ค่อนข้างที่จะยาวนานเหมือนกันแล้วก็อุ้มอิม พอจะมองภาพเหล่านั้นออกนะครับเนาะตอนนั้นก็คือแบบโอ้โหเรารู้ว่าเรา plan ไว้เลยว่าอุ๋งอิงได้รับรางวัลนี้ปุ๊บมันจะมีอะไรเกิดขึ้นกับน้องอีกบ้างนะครับอุ้มอิมคือมองภาพออกเลยตั้งแต่วันที่น้องเนี่ยได้รับขวัญใจมหาชนแล้วนะครับซึ่งพ่อพ่อแม่บางคนเขาก็ไม่เข้าใจใช่ไหมจะโหวตทำไมรางวัลก็แค่ถ้วยใบเดียวเนี่ยแต่สิ่งที่ตามมามันก็คือนี่แหละพรีเซนเตอร์ราคาหลักล้าน นะครับคือดีใจภูมิใจนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกว่าการครองพื้นที่สื่อเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ดีใจกับน้องก็ขอให้น้องประสบความสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานเนาะเราก็อุ้มอิมเชื่อว่า เอฟ ซี แฟนคลับก็จะเป็นลมใต้ปีกนะครับให้กับน้องเนี่ยบินขึ้นไปสูงมากยิ่งขึ้นอีกแล้วก็บินแบบคงที่แบบไม่มี ทางขรุขระนะครับเชื่อว่า เอฟ ซี จะเป็นลมใต้ปีกให้กับน้องได้เป็นอย่างดีนะครับนะวันนี้ก็คือดีใจมากๆคือสื่อไม่ว่าจะเป็นคนลุกทุ่ง นะครับ ไทยรัฐ อมรินทร์นะฮะหุยหลายๆข่าวมากคือหลายๆช่องมากๆที่นำเสนอข่าวน้องในวันปิดฤดูกาลคือ ทั่วประเทศคือรับรู้อะขนาดเพื่อนอุ้มอิมเองไม่ได้ติดตามวงการหมอลำยังโทรมาถามว่าอุ้มอิม น้องได้เงิน สี่จุดเจ็ด ล้านหรออุ้มอิมก็บอกใช่แล้วเออแล้วก็บอกไปอย่างนี้เลยนะก็คือเขาไม่ได้ติดตามหมอลำแต่เขาเห็นตามสื่อเห็นไหมครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วการเป็นการเป็นขวัญใจสื่อมวลชนเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆเลยแล้วก็ดีใจกับน้องด้วยเนาะกับทุกๆความสำเร็จของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็วันนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสเนาะก็เอาเรื่องราวของ แหม่มโพธิ์ดำเนี่ยมาฝากทุกคนเนาะ นะครับคือเขาก็ก็ตีข่าวแบบโอ้โหสนั่นเมืองจริงต้องบอกว่าสนั่นเมืองเลยอะนะครับขนาดข่าวการเมืองการเมืองอะไรยังไม่สู้ข่าวอุ๋งอิ๋งอะเออต้องบอกงี้เลย นะครับตีดังทั่วประเทศจริงๆนะครับก็ถือว่าน้องเป็นขวัญใจสื่อมวลชนด้วยนะครับเป็นขวัญใจมหาชนด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นขวัญใจทุกคนเลยนะครับก็ขอให้น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับวางตัวแบบนี้ไปตลอดก็แล้วกันเนาะพี่อิมก็เป็นกำลังใจให้กับน้องนะครับก็ขอให้น้องปังๆดังๆเปรี้ยงๆนะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตน้องก็แล้วกันนะครับเนาะอ่ะปิดฤดูกาลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมื่อวานนี้อุ๋งอิ๋งก็มีการมอบมาลัยให้กับครูปอนะครับแล้วก็มีการมอบมาลัยให้กับทางด้านพี่บิวตี้นะครับคนยกลังอันนี้คือสมควรได้มากๆเพราะบิวตี้คือเต็มที่จริงๆนะครับและน้องน่ารักมากจริงเป็นคนที่ ชอบดูแลอุ๋งอิ๋งอ่ะตั้งแต่วันแรกเลยอ่ะนะครับบิวตี้ก็คือไม่ เขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีรักไม่มีข้อแม้เหมือนกันสำหรับบิวตี้เนี่ยทุกคนเนาะเห็นน้องแต่วันแรกแล้วก็เกิดความสงสารน้องก็เลยช่วยน้องนี่คือหัวใจที่ที่คนทำดีอ่ะแล้วควรจะได้ดีอ่ะสำหรับบิวตี้นะครับคนยกลังน้องอุ๋งอิ๋งเนาะแล้วก็น้องก็ให้ไม่ว่าจะเป็นพี่แองจี้พี่หมอนอิงก็คือได้หมดนะครับสุดยอดมากๆสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยก็แล้วกันนะครับช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ